ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บอร์นมัธปะทะแมนยู 5 ประเด็นผีแดงเชียร์ตายฮอยลุนซัดช่วยทีมก่อนฟัดบิลเบา สรุป 5 ประเด็นเด็ดเกมบอร์นมัธเสมอแมนยูไนเต็ด 1-1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผีแดงรอดตายช่วงทดเจ็บจากประตูของลาสมุทฮอยลุน หลังเจ้าถิ่นเหลือ 10 คนก่อนเตรียมบุกดวลแอตเลติกบิลเบาในยูโรปาลีกรอบรอง 1. เจ้าถิ่นคงโผชุดเดิมปราบผี อันโดนี อิราโอลาผู้จัดการทีมบอร์นมัธไม่มีการปรับโผนักเตะ 11 คนแรกจากเกมลีกนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลสแบบไร้สกอร์ เดอะเชอรี่ลงเล่นเกมนี้โดยที่ยังไม่มีลุยส์ซินิสเทราที่บาดเจ็บ แต่ขณะเดียวกันพวกเขาได้ลูอิสคุกฟิตกลับมานั่งที่ข้างสนาม สำหรับเกมนี้นับเป็นการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 300 ของทีมเจ้าบ้านด้วย 2. ชอออกสตาร์ทเกมแรกรอบ 15 เดือนแมนยูไนเต็ดส่งลุคชอแบ็กซ้ายกระดูกเปราะกลับมาลงเล่นเกมลีกเป็นตัวจริงนัดแรกนับตั้งแต่หายหน้าไปนานจนแฟนบอลลืมเมื่อ 15 เดือนก่อน นอกจากชอที่ลงเล่นเกมลีกนัดสุดท้ายให้ทีมเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปีก่อนแล้ว รูเบน อโมริมเปลี่ยนนักเตะตัวจริงอีก 4 รายจากเกมลีกนัดแพ้วูฟคารัง 1-0 โดยเลนี่โยโรกับแฮร์รี่แม็กควายเป็นอีก 2 กองหลังที่กลับลงมาบู๊เป็นตัวจริงด้านบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมและกาซิมโรกองกลางจอมเก่าได้ออกสตาร์ทเกมนี้เช่นกัน ต่อการจัดทัพดังกล่าวของเจ้านายชาวโปรตุเกสส่งผลให้วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ คริสเตียน เอริกเซน มาเนล อูกาเต้ ไทเลอร์ เฟรดริกเซน และแฮร์รี่ อาร์มาสต้องหล่นไปเป็นตัวสำรอง ขณะที่ดีโก้ ดาโลบาดเจ็บไม่มีเอี่ยวในเกมนี้สำหรับอาเลนโด การ์นาโชลงเล่นเกมนี้เป็นนัดที่ 52 ของเขาจากทุกรายการในซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นสถิติที่มากที่สุดของนักเตะในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เช่นกัน และเป็นรองเฟเดริโก วาเวเดแค่คนเดียวใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป เนื่องจากขุนพลทีมเรอัลมาดริดลงสนามไปทั้งสิ้น 54 นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้ 3. ตรงกรอบเป็นตุง ดวลกันมาได้ 23 นาทีผีแดงเสียประตูก่อนอีกจนได้ โดยอองตวนเซเมนโยสบโอกาสตะบันให้เดอะเชอรี่สตาร์ทนำ 1-0 แน่นอนว่ามันฟ้องให้เห็นถึงเกมรับที่เปราะบางของแมนยูไนเต็ดเนื่องจากเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 21 แล้วในซีซั่นนี้ที่พวกเขาเสียประตูให้ฝ่ายตรงข้ามก่อน แต่ขณะเดียวกันมันชี้ว่าเกมรุกของเรดเดวิลมีปัญหาหนักที่ไม่อาจสอยตะข่ายคู่แข่งได้มากพอกระทั่งภาระหนักต้องตกอยู่กับนักเตะในแดนหลังสำหรับเซเมนโยหลังกระทุ้งให้บอร์นมัธสตาร์ทนำมีการเผยสถิติออกมาว่าดาวยิงทีมชาติกาหน้าเป็นนักเตะที่ง้างยิงมากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เนื่องจากเป็นครั้งที่ 117 ซึ่งสตาร์วัย 25 ปีได้สับไก่พาทีมเจ้าบ้านออกนำพร้อมกันนี้สถิติหลังจบครึ่งแรกระบุว่าแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าทุกด้านทั้งการครองบอล 57.9% ต่อ 42.1% และได้ยิง 7 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้ง ขณะที่บอร์นมัธได้ยิง 5 ครั้งเข้ากรอบครั้งเดียว ซึ่งบ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงปัญหาในการคลำเป้าของอาคันตุกะที่อโมริมยังแก้ไม่ตก 4 VAR จุดเปลี่ยน น่าคิดไม่ใช่เล่นว่าหากบอร์นมัธไม่มีนักเตะโดนไล่ออกแมนยูไนเต็ดจะอาศัยความได้เปรียบในด้านกำลังพล บุกกดดันเจ้าบ้านจนแบ่งแต้มไปได้ในช่วงทดเวลาหรือไม่ แต่จะอย่างไรก็ตามต้องถือว่าใบแดงของเอวานิวสันที่เข้าปะทะใส่นุแซมมาซาอุยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเกม หลังจากท่านเป่าออกไปเช็ค VAR และเปลี่ยนคำตัดสิน โดยหันมาแจกใบแดงแทนใบเหลืองให้สตาร์ทีมเจ้าบ้านในนาทีที่ 70 ซึ่งส่งผลให้ทีมของอาริโอลาตกเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างหนักนับจากนั้นจนในที่สุดแมนเต็ดก็มาได้ประตูที่ต้องการหลังผ่านการทดเวลาไปนาน 6 นาที จากทั้งหมด 9 นาที โดยราสมุสฮอยลุนซัดประตูตีเสมอให้ทีมเยือนรอดพ้นจากความอับอายขายหน้าไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดและที่สำคัญเกมนี้ทีมของอโมริมหาโอกาสส่องยิงได้มากถึง 25 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดของพวกเขาในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ แม้จะส่งบอลเข้ากรอบได้แค่ 6 ครั้ง ขณะที่บอร์นมัธได้ยิง 8 ครั้งและเข้ากรอบครั้งเดียว โดยผีแดงครองบอลได้เหนือกว่า 61.1% ต่อ 38.9% 5 บินเบาลูบปากรอ หลังบุกมาเสมอกับเดอะเชอรี่ผีแดงยังสานต่อผลงานที่เลวร้ายไม่เลิก เนื่องจากพวกเขาชนะได้แค่หนเดียวในเกมเยือนของพรีเมียร์ลีก 22 นัด หากเป็นฝ่ายตามหลังเจ้าบ้านก่อนในครึ่งแรก เสมอ 5 แพ้ 16 และจากฟอร์มล่าสุดของแมนเต็ดในเกมนี้น่าจะทำให้ขุนพลของแอตเลติกบินเบาอุ่นใจกันไม่น้อย เนื่องจากลูกทีมของอโมริมไม่มีเลยสักคนที่สามารถร่ายเพลงแข้งได้อย่างน่าเกรงขามก่อนที่ทั้งสองทีมจะพะบู๊กันในเกมยูโรปาลีกรอบตัดเชือกนัดแรกวันพฤหัสบดีนี้ แม้เกมบุกมาเยือนสนามไวทาลิตี้สเตเดียมนายใหญ่ชาวโปรตุเกสจะหันมาส่งแฟร์นันกับแม็กควายสองนักเตะตัวหลักลงเล่นเป็น 11 คนแรก แต่ฟอร์มของผีแดงไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน โดยเฉพาะกัปตันคนเก่งซึ่งเป็นตัวแบกทีมมาตลอด ไม่อาจเนรมิตชัยชนะให้ทีมได้ในการดวลกับเดอะเชอรี่ซึ่งเหลือนักเตะแค่ 10 คนในช่วง 20 นาทีสุดท้ายมองดูแล้วเกมบุกไปเยือนทีมอันดับ 4 ของลาลิก้ากลางสัปดาห์นี้จะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดเกมหนึ่งในซีซั่นนี้ของอาโมริม หลังจากเข้าคุมทีมผีแดงโชว์ฟอร์มได้อย่างเลวร้ายที่สุดนัดหนึ่งเช่นกันในเกมเจ้ากับบอร์นมัธถึงขนาดที่ว่าแดเนียลสเตอร์ริด commentator ของเกมระบุว่าผีแดงชุดนี้ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่เขาเกิด ขณะที่แกรี่เนวิลอดีตกองหลังเรดเดวิลเองก็อดไม่ได้ที่จะชี้ว่าอดีตสโมสรเปรียบเสมือนสุสานของทั้งนักเตะและผู้จัดการทีม เพราะไม่ว่าใครย้ายมาล้วนเอาชื่อมาทิ้งกับโรงละครแห่งความฝันด้วยกันทั้งนั้น ตัดเกรดนักเตะแมนยูเกมเสมอบอร์นมัธ 27 เมษายน 68 ฮอยลุนยิงกู้ชีพมีคนต้องสอบซ่อม ตัดเกรดนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดเสมอบอร์นมัธ 1-1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 ฮอยลุนซัดกู้ชีพนาทีบาป แต่แพทริค ดอร์กูฟอร์มตกสอบไม่ผ่าน โอนาน่าและบรูโน่ แฟร์นันด์ฟอร์มหลุด รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงออกไปเสมอบอร์นมัธ 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน ก่อนมีโปรแกรมพบแอตเลติกบิลเบาในถ้วยยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก วันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคมนี้ แมนยูลงเล่นไปแล้ว 34 นัดมี 39 คะแนนขึ้นไปรั้งอันดับ 14 ของตาราง ส่วนฟอร์มการเล่นของนักเตะนัดนี้ที่คู่แข่งต้องเหลือ 10 คน ตั้งแต่นาทีที่ 69 เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันได้เลย อองเดโอนาน่า 5.5 คะแนน หมดสิทธิ์ป้องกันลูกยิงของอองตวนเซเมนโย เลนี่ โยโร่ 5.5 คะแนน จ่ายบอลเสียหลายครั้งยังไม่นิ่งพอก่อนทำได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ 6 คะแนน แข็งแกร่งและจัดแนวรับได้ดีคาดว่าโดนเปลี่ยนออกเพื่อพักไว้สำหรับเกมพบแอตเลติกบิลเบา ลุคชอ 5 คะแนน ช่วงแรกๆยังติดติดขัดขัดหลังไม่ได้ลงสนามมานาน พยายามขึ้นไปเติมเกมบุกหลายครั้ง นูแซมาซาอุย 6 คะแนน แข็งแกร่งในการดวลกับคู่ต่อสู้พยายามพาบอลไปข้างหน้าได้ดี กาซิมิโร่ 5.5 คะแนน ทุ่มเทเพื่อพยายามแย่งบอลกลับคืนก่อนโดนเปลี่ยนออกช่วงกลางครึ่งหลัง บรูโน่ แฟร์นันด์ 5 คะแนน มีโอกาสส่องยิงหลายหนแต่พลาดไปหมดปั้นเกมช่วยทีมไม่ได้ แพทริค ดอร์กู 4 คะแนน มีส่วนทำผิดพลาดจนทีมเสียประตูแรกในนาทีที่ 23 แถมเปิดบอลไม่ดี ค็อบบี้ ไมนู 5.5 คะแนน มีโอกาสยิงก่อนเงียบหายจนโดนเปลี่ยนออก ลาสมุส ฮอยลุน 6 คะแนน ครึ่งแรกได้โอกาสหลุดไปยิงแต่ไม่ผ่านโกเจ้าถิ่น ก่อนมาเป็นคนทำประตูตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 90+6 อาเลียนโด การ์นาโช 5.5 คะแนน โดนคู่แข่งหวดไปหลายหนพยายามเจาะทำประตู แต่ติดขัดไปหมด ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม วิกเตอร์ ลินเดเลิฟแทนแม็กไกวร์นาทีที่ 65 6 คะแนน ไม่มีอะไรผิดพลาดและไม่ต้องเจองานหนักหลังบอร์นมัธเหลือ 10 คน มาเนล อูการ์เต้แทนกาซิมิโร่นาทีที่ 65 6 คะแนน เป็นคนแอสซิสต์ให้ฮอยลุนทำประตูในนาทีบาป เมสันเมาส์แทนไมนูนาทีที่ 65 6 คะแนน เกือบมีชื่อเป็นคนยิงประตูตีเสมอแต่ไม่ผ่านแนวรับเจ้าถิ่น ชิโดโอบีมาตินแทนมาสอุยนาทีที่ 75 5.5 คะแนน ยังดูขาดความมั่นใจต้องบ่มเพาะประสบการณ์เพิ่มอีกเยอะ คริสเตียน เอริกเซนแทนดอกูนาทีที่ 90 ไม่มีคะแนน มีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อย ทุกอย่างเปลี่ยนได้ พี่เจ๋งรับตอนนี้หงส์และผีคนละชั้น รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอโฟกัสทีมตัวเองมากกว่าการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 ของลิเวอร์พูลพร้อมยอมรับตอนนี้พวกเขากับอริฉกาจอยู่คนละระดับกัน แต่มองแง่ดีทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ปีศาจแดงแข่งสุดสัปดาห์บุกไปโดนบอร์นมัธนำก่อนครึ่งแรกแต่ทดเจ็บ 90+5 ได้ลาสมุสฮอยลุนยิงแบ่งแต้ม 1-1 รั้งอันดับ 14 วันเดียวกันหงแดงเปิดรังถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ 5-1 พร้อมเทียบสถิติแชมป์ลีกอังกฤษมากสุดของแมนยูไนเต็ดอโมริมสัมภาษณ์หลังเกมตัวเองขณะที่จอทีวีใกล้เคียงชายลูกทีมอาร์เนอร์สล็อตกำลังเดินลงสนาม ถูกถามถึงระยะห่างระหว่างพวกเขากับลิเวอร์พูลเรื่องสำคัญสุดคือการโฟกัสที่ตัวเองไม่ใช่ทีมอื่นเฮดโค้ชโปรตุเกสกล่าวตอบต่อมาเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองตอนนี้ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลอยู่คนละระดับ แต่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงผมจำได้ดีในตอนที่เริ่มดูพรีเมียร์ลีกสิ่งต่างๆตรงกันข้ามกับปัจจุบัน ดังนั้นทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เราต้องโฟกัสกับการทำงานทีละขั้นตอน โดยไม่คิดไปข้างหน้าไกลเกินควร ผลล่าสุดทำให้ยักษ์ใหญ่แมนเชสเตอร์ไร้ชัยเกมลีก 5 นัดติด วันพฤหัสเตรียมแข่งยูโรปาลีกรอบตัดเชือกเลกแรกเยือนแอตเลติกบิลเบาเรามีเป้าหมายสุดท้ายคือการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้บ้าอโมริมกล่าวต่อผมรู้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในปีหน้าแต่เรากำลังพยายามสร้างบางอย่างเรื่องเล็กๆสำคัญมากและปีนี้เรากำลังทำแบบนั้นปีหน้าเราต้องพัฒนาขึ้นผมรู้ว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกสำคัญสำหรับแฟนบอลแต่เราต้องซื่อสัตย์กับพวกเขาและทำงานอย่างหนักต่อไปในทุกวัน รูเบน อโมริมชี้ผีพลาดชัยเพราะจบสกอร์ไม่คม มันเป็นหนึ่งแต้ม เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เราสร้างโอกาสได้ แต่เราจำเป็นต้องทำให้ดีกว่านี้ในกรอบเขตโทษ นายใหญ่ผีแดงเอ่ย มันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราต้องเข้าใจการผ่านบอล การดวลเดี่ยว เราจำเป็นต้องเข้าใจเกมในแนวทางนี้ วันนี้เรากดดันคู่แข่งได้ดีโดยเฉพาะหลังจากมีการโดนไล่ออก เรามีโอกาสแต่เป็นอีกครั้งที่เราทำประตูไม่ได้สำหรับลาสมุทฮอยลุนที่กลับมาสอยตะข่ายได้อโมริมเอ่ยว่ามันสำคัญเสมอสำหรับกองหน้าที่ต้องทำประตู แต่เมื่อเรามองดูรูปเกมสำหรับกองหน้า มันไม่ใช่แค่การทำประตูเท่านั้น มันเป็นเรื่องที่ดี แต่เกมหน้ากับบินเบาจะเป็นเรื่องใหม่ต่อข้อถามถึงใบแดงของเอวานิสันกองหน้าเจ้าบ้านอโมริมเอ่ยว่าผมไม่เคยคอมเมนต์ใบแดงไม่ว่าชนะแพ้หรือเสมอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ